สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินค่ะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยววัดเสด็จ แต่ร้านคนอื่นกินร้านไหนไม่รู้แต่แม่พามากินร้านนี้กัน นี่ค่ะ นี่ร้านนี้อยู่ในตัววัดเลย
เส้นเล็กกับเส้นหมี่ขาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านบ้านๆแต่ว่ารสชาติอาจจะไม่บ้าน เราเข้ามาในตัววัดเลย เสร็จจากงานเมื่อกี้ก็เลยแวะกิน แวะเข้ามา มานั่งนี้แอบกินด้วยกัน รอ เดี๋ยวไปปรุง อันนี้คือเป็นโต๊ะนั่งเนี่ยนะเนี่ยไอ้เหลืองๆเนี่ยเห็นป่ะเป็นเก้าอี้เห็นไหมทุกคนนั่งได้เลยสบายๆ
นี่อะไรอะครับกล่อง
คะ
อันนี้
อ๋อสาคูค่ะ20 บาทอร่อยนะ
สาคูเหรอ
เอาเส้นเล็กค่ะ
พ่อซื้อสาคูมาทุกคน ไปปรุง เราต้องไปปรุงตรงนู้น นี่
เนี่ยมีถ้วยเล็กให้ไปกินอยู่
ว้าว
จะใหญ่เลย
โอ้ดู ถ้วยเบ้อเร่อเลยจ้ะ อยู่ในวัดเลย พ่อปรุงอยู่
มันก็แบบเป็นบางวันนั่นแหละ
จ้ะ
บางวันก็ตอนเที่ยงค่อยได้บางวันก็ได้เรื่อยๆคนแถวนี้แหละเขา
ปรุงดีกว่า
มานั่งกินลม
อากาศดีด้วย ลมเย็นท่าน้ำเนาะติดท่าน้ำ
ค่ะคนมาดูปลาดูอะไรด้วยกัน
นี่เป็นเครื่องปรุงทุกคนเครื่องปรุงเครื่องปรุงนี่
ปลา
ก็น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำปลา ส้อมกับช้อนดีกว่า
พี่เพนมีแบงค์20ไหม
อันนี้คืออะไรอะกระเทียมเจียว พ่อ
เดี๋ยวหนูเข้าไปแลกนะ
เปิดนี่ให้หน่อยดิ
แป๊บนึง
เปิดนี่ให้หน่อย
อร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหม
น้ำข้น
อ่ะปิด ตั้งนะ ไปเลย <laughs> ขอน้ำเปล่าดีกว่าค่ะ อุ้ยมามองอะไรนี่มีคนมามองด้วยทุกคนเนี่ยแม่ให้ดูเนี่ย ดูดิเนี่ย จะกินก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอฮะ มีคนมามองเรากินก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่ะ วันนี้คุณลูกไปโรงเรียนจ้ะ ไหนพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือติดล้อเมืองปทุม
ก๋วยเตี๋ยวเรือติดล้อเมืองปทุมจ้ะ ทุกคนเห็นไหมชัดไหม มืดใช่ไหมทุกคนแม่ต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหมมันถึงจะไม่มืด พ่อนั่งฝั่งนู้นอ่ะอ่ะ แล้วมีอะไรไม่รู้เนี่ย จากครูด้วยทุกคน ไม่เอาส้อม มีแอบเอากระเทียมแม่ค้าด้วย <laughs> อุ้ยถ้วยเบลอเลยทุกคน เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ เสร็จจากงานที่รังสิตเมื่อกี้ ส่งรถส่งงาน ก็เลยแวะเข้ามากิน แม่ไม่ชิมพ่อบอกอร่อย แม่ไม่ชิมเดี๋ยวชิม ไม่มีผักเหรอคะรัก
หมด
แปลว่าแกขายตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย แล้วถ้ายิ่งวันธรรมดาก็ยิ่งไม่เหลือดิ แล้วถ้ายิ่งวันเสาร์อาทิตย์ดิ ใช่ไหม เห็นไหมแม่บอกแล้วก๋วยเตี๋ยวบ้านๆไม่ต้องหรูหราอร่อย ของอร่อยจะอยู่ในหลืบ แป๊บนึงไปเอาน้ำปลาก่อน เติมน้ำปลา
ไม่แพงนะ ชามละ15 บาท พิเศษน่าจะ20
คนแม่จะเอาผักในเนี้ย ผักอันเนี้ยมาใส่ก๋วยเตี๋ยวแม่
มันมีลูกแล้วนะ
นี่ใส่ไปเลย
ทำนั่งหน่อยๆอ่ะ
เออเมื่อกี้แม่ถ่าย
ฮะ
ออกมานั่งกินด้วย
ทำนั่งหน่อยๆฮะ ทำนั่งหน่อย
หิวหรือเปล่า
ฮะ ขอให้กินอยู่ สวัสดียังสวัสดี เอาสวัสดีป่ะขาไม่เอาเอาขา
ก็ระวัง ระวังหมา
ไม่เลี้ยวขา แม่
เดี๋ยวนะ
อ่ะขาไม่สวัสดีก่อน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่
รู้นะ อ่ะสวัสดีก่อน เออ ขามา
เฮ้ยน่ารัก
โอเค
กินอะไรเนี่ยเดี๋ยวซื้อให้กิน
รู้น่ะหมา
แสนรู้อ่ะทุกคน หมาที่วัด หรือว่ามากับเจ้าของ
หมาป้านี่ป้าเขาเลี้ยงไว้ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละมีเจ้าของไง
อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มีเจ้าของเนาะไม่งั้นไม่แสนรู้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
สวัสดีบอก ขอสวัสดีก็ให้ยกขาให้ น้องไปโรงเรียนนะคะวันนี้
อืม หลับอ่ะ มีหมูไหม
กินหรือเปล่า
เนี่ย มันไม่มีหนมอะไรขายอ่ะหมา
อ๋อแกก็ให้กินอยู่ ชง กินคำใหญ่ๆ
ครับขโมยขึ้นรถเหมือนหมูทะ
ชื่ออะไรนะ
ไอหมูทะ
หมูกระทะใคร
ตอนนี้ลาม่าเลย
เอาทำไมอ่ะ
เจ้าของหมาจะขอคืนนะ
เขาขโมยไป
ก็ไอคนนักปั้นดารา อุ้มขึ้นรถไปอุ้มกลับบ้านมันเมา ก็เลยเอาไปเลี้ยงตอนนี้หมาเป็นหมาดาราเลย
อ้าว
ก็เลยตั้งชื่อหมูทะ ไม่ฉลาดด้วย
แต่ทีนี้ทำงานเจ้าของเขาอยากได้คืน
เจ้าของก็มาขอคืน
จะให้ไหม
ไม่ให้
ไม่ใช่เจ้าของหรือเปล่าเพราะทิ้งขว้าง
อืม
ใช่ไหม
อืม มันอยู่หน้าร้านหมูทะสองตัว แล้วมันจะสองตัวมันขึ้นแค่ตัวเดียว
แล้วยังไงต่อดราม่ายังไงต่อ
เขาไม่ให้คืนเนี่ยเขาเลี้ยงดีแล้วอ่ะ จนกลายเป็นหมาดังแล้ว
ก็คือว่าเจ้าของร้านเหรอ
ไม่ใช่เจ้าของร้าน คนแถวนั้นแหละ
อ๋อจะแปลว่าไม่ใช่หมาเขาอะดิแต่พอดีเห็นเขานี่ก็เลยอยากได้เหรอ
อืม
เกาะกระแสหมาดังอีกแล้ว <laughs> อืม อากาศดี ลมเย็นมาก นี่ของอร่อยต้องอยู่อย่างนี้
อืมเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆเนาะ
<laughs>
ฮะ หมาที่นี่เหรอป่ะ
ค่ะหมาแถวนี่แหละหมาในวัดนี่แหละ
ฉลาดนะเนี่ยตัวเนี้ย
เมื่อกี้บอกหวัดดีก่อนเราเอามือให้
เหรอ
ข้างหนึ่งจ้ะ ฉลาด
หมาคนเนี่ยเอามาปล่อย
มา มา
ขอมือหน่อยเนี่ยน่ารัก
เนี่ย เอาขึ้นรถเลย
<laughs> เดี๋ยวเป็น
มันไอ้หนุ่มคนนั้นไปกินใน
หมูกระทะครับ
หมูกระทะเหรอ
นั่นแหละดังมาเลยตอนนี้
ใครเอามาวะแล้วตื่นขึ้น
เออ
เดี๋ยวเป็นข่าวอีก
อืม
อ่า
หมาฉันหายใครเอาไป
ไปไหม ขึ้นรถเลยไปไหม
แล้วเขาทำหน้าตาน่ารักด้วยนะ
อืมน้องอิวชอบตาย
อืมก็
อืม
ไม่เอา ไม่เอากระเทียมเจียวพอมาละ
ชื่ออะไรนี่ ทำตาจ่อยๆนะ
เหนื่อยอ่ะ
ดูคิ้วดูคิ้วดูคิ้วคิ้วขมวด
พ่ออย่าไปตีนะ
ไม่จี หน้าเหมือนน้องจีหน้าบึ้มบึ้ม เงียบๆสาวเรื่อง
อืมอร่อยอ่ะ เห็นไหมต้องหากิน ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่ในหลืบแม่บอกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่ในหลืบทุกคน
ตัวเมีย
เดี๋ยวตัวของน้อง เอากินทางคนละเบิดกกวะ ตั้งมาผมก็เคยเอาออกหลาย
เอาเส้นหมี่แห้ง
ถ้วยเล็กนะคะ
จากธรรมดาเอาแห้งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
หิวเปล่า
ไม่เขาบอกว่าของอร่อยต้องมักอยู่ในหลืบในซอก <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปกินร้านใหญ่ๆเลยเนี่ยอร่อยมาก ร้านใหญ่ๆยังสู้ไม่ได้เลย แห้งอีกจ้าอีกชามแห้งธรรมดาอันนี้น้ำพิเศษ
ไม่มีร้านลูกชิ้นขายนะแถวนี้
อันนี้แห้งธรรมดา
ออกเลยออกเลย ออกเลย
อะไรอ่ะ
ชอบมาตามกับหมาคน
อ๋อ
น้ำราดนิดนึง
ฉลาด อ๋อเนี่ยที่ว่าให้อาหารปลาลง
เดี๋ยวตอนเช้านะเจ้าของเขาจะเอาข้าวมาให้
อ๋อถึงว่ามันรู้มีเจ้าของ
เขาจะเอาข้าวมาโปรยไว้ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเอาขึ้นไปเอารถเดี๋ยวเป็นดราม่าอีก
รถเป็นละมาด
เดี๋ยวเขาตามถึงบ้านนะ
ทีเขาก็ไม่ใส่ใจหรอกเขาถือว่าเอามาฝากหลวงพ่อไว้แต่หลวงพ่อก็เบื่อเหมือนกัน
<laughs> เยอะเกินเนาะ
ไม่คนมาวัดบางทีมันกัดเขาน่ะ
อ๋อ
อ๋อไปตีมันเปล่าครับพวกนี้ถ้าไม่ตีไม่กัดหรอกนะหมาจับ
หมาบางทีมันก็ไม่ถูกโฉลกเรามันก็ไล่
นะ
ใช่ใช่
กัดนะ ไอเนี่ยพวกประกันน่ะเขามาเคลมประกันที่สน.เนี่ย
อ๋อ
โดนใช่ไหมครับ
โดนเขาบอกว่าเนี่ยผมกินยาเขาให้2 เข็ม มากินก๋วยเตี๋ยวมารอ คู่กรณีไงบางวันน่ะ
โดนสองเข็ม
อ้าวจะกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
กินแมลงวันนะวันแมลงวันตอม น้ำข้น วันเสาร์อาทิตย์ต้องพาน้องอิวมากิน
คนจะเยอะเลย
คนก็มีเรื่อยๆ
ไม่เอาไม่มุดนะ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆรู้ไหม รู้ไหมนั่งเฉยๆยัง นั่งเฉยๆ เออ หมูกระทะมันก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้คือใส่ชุดใส่อะไรเป็นหมาพันธุ์ไทย
เหรอเอาไปเลี้ยงก็คือใส่มีชุดใส่มีอะไร
อืม แล้ว มีชุดใส่เอาไปเดินแบบเดินอะไร ดังแล้ว
หมาไม่ว่าที่ไหนถ้าได้อาบน้ำอะไรหน่อยนะมันก็เกลี้ยงนะแต่
จ้ะ
เกลี้ยงครับ
หมาวัด
เที่ยง
มันอย่างว่าแหละไม่มีใครอาบน้ำให้
ไม่ต้องลงไปอาบน้ำปลาสวาย
<laughs>
แหมลอยกระทง เขาบอกว่าลอยกระทงอ่ะเอากระทงลงไปปลาสวายหักปั๊บ
<laughs>
เขาบอกนึกว่าของกินมั้ง
อืม
ช่วงปลาหิวพอดี
สาคู
โอ้แมวแมววิ่งขึ้นต้นไม้ จัดการลุย เอาเลย เอาเลย จัดการ <coughs> นู่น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 
ไม่ทำหรอก
ไม่เหลือ เห็นแล้วเอาเอาเอา เร็วเร็ว ดูดู
ดุให้หมากัดแมว
ดูดู
บ้า
<coughs> เห็นแล้ว เป็นน้องจีแล้ว เอาแล้วน้องจีไข่ปับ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  จียุไม่ได้ขึ้น
อืม
ลมเย็น
น่าปิดกล่อง
น่านอน
ลมเย็นมาก คน
อยู่ในวัดถ้ามีต้นไม้หน่อยก็เย็น
ครับร่มเย็นเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีก็ร้อน
นี่ดีนี่ครู
เย็น แล้วก็ ไปแล้ว ขยะ
กินไม่ได้ไม้แหลม แทงคอเลย
ไปแล้วจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้า
มันแทง
บ๊ายบายค่ะ